ดูเหมือนเขายืนห่างกันนี่ยังไงเนี่ยพี่โก
อันเนี้ยมึงเชื่อไหมอันเนี้ยน่าดราม่ากว่าไอ้เหี้ยเมื่อวานที่อุ้มศพเพื่อนอีกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยถ้าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันแม่งก็ดราม่าแน่นอนอ่ะคนดูมันไล่ลำกันแน่
ทางทีมงาน All Star ต้องขอ
อ้าวขออะไรอ่ะ ขอเข้ามาเหรอ
ฮัลโหลได้ได้ยินไหมครับได้ยินไหม คือทางทีมงาน All Star ต้องขอโทษด้วยครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นไป แล้วทีนี้ได้ประชุมกันแล้วครับเดี๋ยวจะขอเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้ครับ
นั่น
อืม
แล้วก็เดี๋ยวสุ่มเมืองใหม่ไม่มีไม่มีเบคอนครับพอดีว่าตอนนี้ทางประเทศเบคอนโดนยิงหนักมากเลยครับ
นั่นไง
สุ่มเมืองใหม่นะครับมาก็บอกครับคุณผู้ชมฮะก็คือ
อย่างไรนะบอกครับโรมาโน่ confirm ครับว่ายังไงก็ไม่มีเบคอนอยู่แล้วครับเอาตามขนบประเพณีเดิมนะที่โรมาโน่ก็
ถ้าให้สรุปจากนายกไปดีคือก็
confirm มานะครับไม่มีเบคอนแน่นอนครับ
เมืองค่อนข้างแหลกแล้วก็ไม่สามารถแข่งต่อได้เลยในเรื่องการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับและได้และได้ทำการสุ่มเมืองใหม่ซึ่งเมืองที่สุ่มน่าจะเป็นทางแฟมกับดาวเทาปะใช่ไหม
ได้ได้
เห็นปะ
แฟมกับดาวเทา
อ่ะเป็นแฟมกับแฟมกับดาวเทาใช่ครับ
ได้แค่สองเมือง
อ่า
ใช่ครับแฟมกับสองกับดาวเทาแค่สองเมืองครับผม
นั่นแหละครับ here we go ครับ
เมื่อกี้มันเมืองแตกด้วยใช่ไหมก็เลย
ใช่เมืองมันแตกด้วยมันหลายอย่างมากๆครับคุณผู้ชมครับ
แล้วแล้วไฟที่เกิดขึ้นมันคือมันเป็น
ใช่เข้าใจความผู้เล่นนะว่ามันเล่นแล้วมันไม่สนุกมันมาเล่นมันเล่นไม่ได้อะ
อย่างนี้มัน
ต้องต้องเริ่มใหม่หมดเลยครับพี่เกต
ฮะ เฮ้ย
เหรอเรา
อะไรอ่ะ เริ่มใหม่ได้ไงอะครับ โอ้ยแล้วเสียไม่ได้กับ แอล เค มันก็มีปัญหาทั้งสองทีมอ่ะ มันเริ่มใหม่ได้ไงอ่ะ
เขาเริ่มใหม่หมดเลยอะแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาสาชนะไปแล้วอ่ะ โอ้ยไม่แฟร์นะ
ไงครับมันก็ว่าวันนี้
ไม่แฟร์นะ
มันก็พูดยากเหมือนกันนะมันสองกรณีนะ
ใช่มันก็พูดยากนะเข้าใจว่าเข้าใจทั้งฝั่งทั้งเข้าใจทั้งฝั่ง
มันแตกอ่ะเมืองมันโดนยิงอ่ะ
เอ ที เค รีบอลหรือลัคกี้นะครับแล้วก็เข้าใจทางฝั่งเสียไม่ได้ด้วยที่ชนะไปแล้วแล้วก็
อืม
อาจจะรู้สึกคาใจ
อะไรอะเป็นอะไรอะทุกคน เป็นอะไรอะถ้ากูไม่ทำไม่พูดหรือว่าอะไรมึงก็ลำกันอยู่ดีอะ <laughs> มึงเป็นอะไรกันนะมึงเถียงสิหรือมึงจะไม่ลำฮะเขาเริ่มใหม่อะมึงยังไม่ลำ เถียง เถียงสิ ไอ้เหี้ยมึงก็ลำมันอยู่ดีอะ กูก็พูดอะเอาไอ้เหี้ยมึงมึงก็เห็นใช่ไหมว่ามันปัญหามันเกิดทั้งสองทีมอะ เดี๋ยวเราฟังก่อนแล้วกัน ฟังก่อน
แต่ถ้าเอาเอาตามความจริงๆทางรีบอลเขาได้
หวังเฉียวช้อนมาช้อนเช้าช้อนช้อนช้อนอย่าง
น่าจะมีทั้งทาง
โทษทีโทษที
ทั้งสองฝ่ายแต่ส่วนทางผมอ่ะมัน น่าจะได้เข้าใจอยู่ครับว่าว่ามันมีปัญหาอะไรแต่แต่พวกผมมันชนะไปไงมันได้เปรียบตรงนั้นอ่ะมันก็มีผลประโยชน์
เห็นปะ มึงไม่ลำนักแข่งไรสัตว์นักแข่งยังไม่ยอมเลยควาย
แล้วถ้าฝั่งนู้นสุ่มไปแล้วพวกผมแพ้ไปเท่ากับ
มาลำกูหาเหี้ยอะไรล่ะ
เสียโอกาสตรงนี้ไปเลยนะครับ
มาต่อยซะ เหี้ย โง่ไอ้ผาย นักแข่งยังไม่ยอมเลยไอ้เหี้ย
ผมว่าถ้าเบคอนจัดไม่ได้ด้วยความที่สคริปต์ที่มันเหมือนที่สุดก็น่าจะเป็นดาวหรือเปล่าครับ
มันไม่ใช่เสียงกู
ที่ควรไปเล่นเพราะว่าสุดท้ายมันก็คือ
เอาแล้ว เอาแล้ว
มันถูกเลือกให้เล่นที่เบคอนแล้วอะแต่ตัวเมืองมีปัญหาก็ต้องเอาเมืองที่ใกล้เคียงที่สุด
เอาวะ ดาวเท้า
แล้วก็ด้วยที่พี่เกตถามมานะครับด้วยไฟแรก
ดาวเท้า
ที่ที่ได้ชนะไปคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าทางประเทศนะโดนยิงไปตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มไฟครับพี่ที่รถมันบับกันแล้ว
เต็งครับถ้าถ้าถ้าเกิดประเทศตรงนั้นมันควรประกาศหยุดแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ย
ทำไมมันมัน
เฮ้ยนี่พูดเรื่องจริงไหมวะเนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมันทั้งทั้งสองฝ่ายก็เกิดเหตุการณ์แบบนั้นด้วยแต่ถ้าเป็นฝั่งผมที่ที่แพ้ไฟไป
เออ
มันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเปล่าครับ ถ้าสมมติมันมันมันได้แข่งสองรอบแบบเหย้าเยือนอย่างเงี้ยมันมันพอพอได้อยู่แต่อันนี้มันมันก็ชี้ชะตาแบบ
โอ้ยโอ้ย
ที่ทำให้ ไปตกรอบหรือเข้ารอบได้ครับ
โอ้ยไม่ยอมนะแข่งไม่ยอม
เข้าเข้าเข้าใจครับพี่ แต่ตอนนี้ทาง All Star ได้สรุปกันแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะต้องสุ่มใหม่ครับ
เอานะอุ้ย
สุ่มเมืองใหม่เลยแล้วก็
แล้วเมืองไม่ยอมด้วยดิ
เริ่ม fight ใหม่เลยครับ ในวันพรุ่งนี้
อ่ะโอเคนะครับ ประกาศเรียบร้อย ใช่ไหมเนาะ
เอ้า แล้วทางผู้จัดก็ไม่ยอมอ่ะ
ใช่ครับว่าวก็ต้องนะครับอย่างอย่าง
เชี่ยผู้จอม
แล้วก็เริ่ม
ที่อย่างที่ผู้ชมทาง
อย่างแข็ง
สุ่มเมือง
บ้านบอกแหละครับ
ผู้จัดอย่างแข็ง
เดี๋ยวจะสุ่ม
เข้าใจในความ
อ่ะ
เลยครับพี่
ผู้เล่นนะครับแต่ว่าทางทาง
อืม
ก็ต้องก็ต้องเป็นทาง All Star เลยครับที่ที่เป็นผู้ตัดสินหลักเนาะว้าว
ครับ
โอ้ย
ใช่อยากให้อยากให้อยากให้คุณผู้ชมทางบ้าน
ไหนประกาศมายังไงก็แบบนั้นนะ
ตามนั้นเพราะสุดท้ายเขาเขาตัดสินมาแล้วเราก็
เข้าเข้าใจแล้วก็ รับฟังนะครับเข้าใจว่ามันอาจจะแบบว่าแฟนคลับใครอาจอาจจะไม่อาจจะไม่โอ
อืม
เออ
เคแฟนคลับเสียไม่ได้อาจจะไม่โอเคแฟนคลับลักกี้อาจจะรู้สึกว่าโชคดีแต่ว่า
ต้องต้องต้องขอโทษทีนะครับ ทั้งสอง ฝั่งทางสตาร์แล้วก็ทางเอ
มันมันไม่มีการอวยหรือว่าการเอ็นเอียงอะไรทั้งสิ้นครับ
ทีเคเลยครับ
แต่ว่ามันเกิดเหตุขัดข้องจริงต้องขออภัยจริงครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้ย
ขออภัยให้กับให้กับทางทีมงานของพวกเราทุกคนด้วยครับคุณผู้ชมครับเนาะ
ครับอ่ะ
เดี๋ยวเมืองที่จะสุ่มตอนนี้จะมีแค่เมืองแฟมกับดาวเทานะครับ
นี่ผมไม่รู้นะอันนี้
สุดท้ายมันก็คือการสุ่มอยู่ดีแล้วเปล่าเนาะมันก็อาจจะสุ่มได้ดาวเทาเหมือนกันหรือสุ่มได้แฟมิเลีย
รบกวนติดตามหน้าเพจออสตาได้เลยครับ
ครับผมครับ
ก็เป็นสิทธิ์ก็ก็เป็นได้ครับคุณผู้ชมพูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่าโอเค
โอ้โห เชี่ยผู้จัดอย่างผู้จัดอย่างแข็งอะ อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยนะพูดตรงๆเลยนะผู้จัดปกติเนี่ยคือ คือแม่งจะไม่มีแนวเนี้ยแต่คือผู้จัดที่นี่แม่งแข็งจัดแม่งบอกไม่ยอมครับยังไงก็ต้องแข่งใหม่ครับ แข่งใหม่หมดเพราะว่าประเทศมันเป็นอย่างนี้มาแล้ว แล้วทาง เอ็ม ดี ก็พยายามท้วงบอกว่าทำไมทำไมไม่มาประกาศหยุดล่ะครับแล้วให้ผมไฟท์กันทำไม ก็มันเกิดขึ้นไปแล้วครับ แข่งใหม่ครับ แข่งใหม่ครับไม่สน <laughs> เชี่ย เชี่ย แล้วถ้า เอ็ม ดี มันไม่มีกระจิกกระใจเล่นแล้วล่ะ ก็ LK เข้ารอบครับมาเจอไรลัก <laughs> เอ้า เอาไปงั้นอีก งอม ถึงพี่ไม่พูดนะครับยังไงยังไงพี่มั่นใจเลยว่า สิ่งที่พี่พูดไปเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วครับไม่ว่าจะทางโซเชียลไหนหรือว่าอะไรต่างแฟนคลับทาง เอ็ม ดี เสียผลประโยชน์เขาก็จะไม่ยอมอยู่แล้วครับทางฝั่ง LK ถ้าเขาไปทางไปถ้าเขาให้ไปให้ LK กลายเป็นศพอีกทางแฟนคลับ LK ก็ไม่ยอมอยู่ดีครับดังนั้น ยังไงยังไงก็โดนด่าอยู่ดีแข่งใหม่แม่งหมดเลยกันโดนด่าทีเดียวจบ นะครับผม เฮีย
ไปเล่นที่เมืองไหนเดี๋ยวรอสุ่มเลยครับ
เดี๋ยวสุ่มงานเดี๋ยวรอสุ่มงาน
ใจเขาใจเรานะผู้ชมครับก็ไม่อยากให้เรา
โหวตดิโหวตดิโหวตดิไอ้มึงเปิดโหวตดิดาบดำเปิดพนันดิแฟมหรือดาวทาวได้เมืองไหนมึงเปิดเปิดพนันดิเปิดพนันดิ เผื่อได้มีคนแต้มถึงสิบล้านเว้ยเผื่อมีคนวัดเลยสิบล้าน แล้วเอาเสื้อไปเลยนะครับถ้าวันนี้มีคนแต้มถึงสิบล้านแต้มเอาเสื้อไปเลยนะครับเสื้อไม่มีขายนะไม่มีผลิตแล้วด้วยหมดแล้วหมดเลยนะหนึ่งตัวนะแต้มสิบล้านของช่องนี้ ใครแต้มถึงสิบล้านในช่องนี้เอาไปเลยฮะฟรีๆครับผม
เท่านั้นเพื่อจะไปต่อครับ
ดาบเปิดเลยขอแค่สามสิบวิพอ
นั่นแหละครับพูดไปก็มันก็พูดยากนะคุณผู้ชมสุ่ม
ดาบเปิดด่วน
อืม
ดีกว่าครับคุณผู้ชมเนาะ
ดาบ
ครับ
ดาบ
อ่ะมาแล้วครับผมผู้ชม นะครับ อ่ะผมถามพี่โกเลย
อ่ะครับผม ว่าไงฮะ
พี่โกคิดว่ามันจะออกดำเอ้ยมันจะออกน้ำเงินหรือแดงเปอร์เซ็นต์ที่วิเคราะห์เอาส่วนตัวของตัวเองวันนี้ที่จะได้เจอ
เอางี้นะ
อ่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านมีแต่คนพิมพ์ว่าแฟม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 ถูกไหมฮะ
กลิ่มกลิ่ม ครับผม
อันนี้ต้องขออภัยนะครับผมวันนี้ อย่าหาว่าเจิม
อ่า
อย่าหาว่าเจิมแต่ดาวเทาแน่นอนครับรอดูเลย
โอ้ยมึงจำมึงทำนานเกินเวลา
งั้นผมขอไปทางแฟมแล้วกัน นะ
ครับผม
ไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวผมให้
ครับ
มึงให้นานเกินไอ้สัตว์
ทางด้านของสเตรงนะครับผมทำการกดสลับนะทั้งหมดสิบครั้งนะครับผม
กูบอกให้สามสิบวิไง
ได้ครับน้องชายตรงนี้ครับ
ไอ้เหี้ย
จะได้ refresh กันไปเลยให้เห็นกับตาตาไปนะครับ
ไม่ทันแล้วไอ้สัตว์
ครับผม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อ่ะสลับครับสักสิบครั้งครับสเต็งครับ
อ่ะครับเริ่มเลยครับผม
มึงก็ปิดดิไอ้สัตว์
ยังไงอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
มันมีเวลาไง
สิบครั้งถ้วนครับมันมีมีมีแถมไหมมีแถมสิบเอ็ดไหม
นะครับผม อ้าวมีแถมมีแถมหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่าเรานับเร็วไป
ปิดไปเลยโอเคเยี่ยมมากน้องชาย
โอ้โหไม่แน่ใจครับมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้
เก่งมาก เก่งมากน้องพี่
ตกเป็นเมืองไหนนะครับผมพี่โกเดี๋ยวเรามานับสามสองหนึ่งพร้อมกันนะ
งานไว ไป ไป ไป
โกชูดไหมโกชูดไหม
อ่าโกชุดได้ได้กันผมสามสองหนึ่งแล้วเดี๋ยวโกชุดพร้อมกัน
Here we
โอเคครับ
ได้
Lucky เอ ที เค
go
Reborn ปะทะ STAR TOWN เสียไม่ได้ จะเจอทีมไหนดี
Here we go
ประเทศไหนดี สาม สอง หนึ่ง
โก
go
เชื่
ไปกดครับ
และเป็น
เมืองไหน
เป็น
เมืองไหน
แฟมิเลียซิตี้ครับมักกะว่าวโอ้
แฟมิเลีย
ไก่
เฮ้ย
Holy fuck
เฮ้ย
โอ้โห
เฮีย
ยกขโยง
เฮ้ย
แน่นอนครับแบบนี้
ไอ้ตา
โอ้โห
ไม่อยากคิดภาพแล้วพี่โกครับ
เฮีย
ผลสรุป
เฮียพี่โก
เมื่อกี้เหมือนจะออกดาวเท้าที่ว่าขนลุกแล้วพอไหลข้ามไปสีแดงแล้วแหละ
เป็นเรื่อง
นึกว่าปวดขี้มาเลยครับขนลุกสู้เลย
บ้านเรียกว่าเป็นเรื่อง
อ่ะนะครับผมผู้ชมครับก็อุปสรรคนะครับผมเนาะเรียกว่าความยากดีกว่าความ
เอาละได้ไปพบเจอที่เมืองแฟมิเลียซิตี้ฮะกับพวกนามสกุลสมบัติสอนอโอ้โหมาฮะนำทัพโดยจ่าแล้วสมบัติสอนอโอ้ย พูดแล้วขนลุกอะเก่งเหรอปวดที่อีกรอบมา โอ้โหนี่นะวันพรุ่งนี้ชี้ชะตาฟ้าลิขิตนะ โอ้โหเราจะจะเดี๋ยวจะมาเจอกันแข่งขันใหม่ในวันพรุ่งนี้ฮะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวทางตีก็ต้องไปเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อเก็บแรงไว้แข่งวันพรุ่งนี้ครับ โอ้โห
อ่ะ ก็ยังไงครับผู้ชมครับเตรียมตัวนะครับผมสมบัติสนใช่ไหมฮะคอมเมนต์อ่าสมบัติสน
เก็บแรงไว้พรุ่งนี้
สอนอใช่ครับคุณผู้ชมครับมีเห็นแน่นอนครับอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับว่า ขอทางทีมงาน All Star ต้องขออภัยจริงๆครับทีมผู้จัดต้องขออภัยจริงๆครับไม่ได้อยากให้เกิดให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยแต่ว่ามันโดนยิงจริงคุณผู้ชม
สมัยเป็นสังกะสังกะ
ต้องมี
กูไม่กูบังกะบังกะ
แบบนี้ครับต้องขออภัยจริงๆครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูสายก็ไม่ต้องดูหรอกที่จริงก็เหลือแค่สองรอบแล้ว grand final แล้วก็คือพรุ่งนี้เป็นการพบกันระหว่าง เอ ที เค Reborn เจอกับ STAR TOWN เสียไม่ได้ที่แฟมิเลียซิตี้สองทุ่มตรงเจอกันเลยครับ